ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
อ่ะ
นะยางเพียรี่แล้วโซ่3ด้วยหน้าหลังถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับ เอ้าเพลงมา โอ้โหไอสัตว์มีควงมีควง
มีควงเป็นไง
มีควงเอ้าเพลงมา
เอาเหียจัดไป โอ้โห โอ้มีควง
ชีวิตกู ไอสัตว์ เอ้าเพลงมา ไอ้เหี้ย พอ ไอสัตว์สนิบงสนิบาทจะแดกมาแล้วนะ หายฮะเอ้า นะ วันนี้รีวิว
ครับ
รถเข้าใหม่3คันเอ้าเพลงมา
อ้าว
แม่ อ๋อ อ๋อ นะเอา รถเข้าใหม่ 3คัน
เข้าใหม่ ครับผม
นะโอ้โหไอ้เยี่ยมเด็ดไอ้ด้วนนะกูนะ รถเข้าใหม่3คัน
ฟึบ ฟึบ
นะ Ducati Diavel ปีอะไร
ครับ 2011ครับ
2011ตัวนี้ตัว Red Carbon โอ้โหแล้วกูก็ถนัดซะด้วยเอามือล้วงเข้าไป
เอาหมื่น
นะ CBR 650F LD ปี 2018 และ
ครับ
cb650f ปี
2018
2018 นะ Diavel เป็นรถที่ทุกคนรอคอยเดี๋ยว
อ่า
แป๊บนึงไม่ถนัด
เขาเรียกว่าเป็นรถแบบภูมิฐาน สมรรถนะสูงเป็นรถสมรรถนะสูง
โอ้โห นะ รถที่ ทุกคนตามหา
ใช่
มีเท่าไหร่ก็หมด
ใช่
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
แล้วยิ่งตัวนี้เป็นเลสคาร์บอนด้วยโห
นะ โอ้โหกูพูดอะไรกูลืมบทเลยวันนี้
ลืมบทเลย
ไอสัตว์เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเพลงชาวนางูเห่าแม่ง
ตื่น
ไอสัตว์
ตื่น
อยู่บนหัวกูตอนนี้
กินสมองแล้ว
โอ้โห
กินสมอง
เอ้าเพลงมาอีกรอบ
เอ้า
แม่ ไหน มือนี้อยู่ข้างล่างใช่ป่ะ
อ่ะ
มือนี้แบบว่าทำแบบว่าเป็นพี่อีทอะพี่อีทอะพี่อีทอะ พี่อีทอะ
เอา
เอ้าเฮ้ยมา อันไหน พี่อีทดิพี่อีทพี่อีทมา ไอ้สัส ไม่ใช่
หลุดแล้วไม่ได้
ไปไอ้สัตว์ตอนแรกมันตึกบนนี่มันขึ้นเลยขึ้นลง ไอ้สัตว์ประสาทสัมผัสไม่ค่อยดี นะเอ้า นะปี11สภาพนางฟ้าคันนี้เอาราคานี้ไปเลย
ครับ อ่ะ
ทุกคน 199,000 บาทไม่มีที่ไหนแล้ว
199,000 บาท
ถูกที่สุดในประเทศไทย
ใช่
คุณดูรอบคันได้เลยอ้าวไปปิ้ง
อ่ะ
นะเป็นรถสมรรถนะสูงเลยเครื่อง
สูงเลย ครับ
1,200 นะล้อหน้าหลังก็เป็นลายพิเศษแล้วของตัวเลดคาร์บอนเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่
นะ ถังน้ำมันนี่ก็เป็นคาร์บอน
คาร์บอน
นะ ด้านข้างนี่ก็เป็น คือ งานขนเนี่ยเขาเรียกว่า
งานชุดแต่งของ
AMG
AMG
นะเป็น คล้ายๆเขาเรียกว่าคาร์บอน
ไฟเบอร์ใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะเนื้อข้างในมันอ่ะคล้ายๆอลูมิเนียมนะ
อ๋อ
คล้ายๆอลูมิเนียมนะแต่ส่วนผสมของโลหะอะไรผมไม่แน่ใจแต่เขาเรียกว่าคาร์บอนเหมือนกัน
อืม เพราะมันออกเป็นเส้นเส้นเส้นเลย
นะ บางคนหน้าก็คาร์บอนแล้ว
ครับ
นะท่อไป SC ท่อคู่
คู่
นะก็ถือว่าสภาพโดยรวมนี่ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ราคาเนี้ย 199,000 บาทกุญแจมีไหมกุญแจมีแต่ว่า
นี่
คือเราไม่ได้ไปจูนชิปเข้าหากันเพราะกุญแจเก่าเสีย
อ่ะ ใช่
นะ แต่เรามีรหัส
ครับ
แต่เรามีรหัส
แต่ถ้าขยันเอาไว้ด้านล่างตรงนี้สตาร์ทก็ได้พี่
เหรอ
อ๋อ
อ๋อไปแตะใต้เบาะสตาร์ท
แต่ใต้เบาะ แต่ใกล้ไอ้เนี่ยอีโม
เนี่ย มันขึ้นรหัสขึ้น PIN code ปุ๊บเรากดเลย ปั๊บ
บ้าบ
โอ้โห ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
อ่ะ
นะยาง Pirelli Rosso 3ด้วยหน้าหลังนะก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะ
ครับ ใช่เรียกง่ายๆว่าการขโมยไปในตัวเลย การขโมยไปในตัวเลย
นะสำหรับคันนี้เป็นราคาที่ อย่างที่บอกเลยตอนต้น 199,000 บาทเท่านั้นนะเอาแค่นี้พอ
ครับ ใช่
นะคันต่อไปเข็นออกมาข้างหน้าหน่อยมือเดียว
อ้าว
ไอ้
แม่งลงไม่ได้แล้ว
ดู มือเอามือยังไง
เข็น
มือเข็นยังไง
ไม่ได้ เอื้อมไม่ถึง
นะ CBR 650F
650F
นะ LED ปี 2017 สีเทา
ครับ
นะสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่หายากพอสมควร
สียอดฮิตสียอดฮิต
ท่อเธอผ่าไหมเนี่ยคันนี้ท่อผ่าไหม ยางหน้าหลังก็ใช้ได้เลย
น่าจะผ่าแล้วเฮีย
ชิวหน้าแต่งฮะ
น่าจะผ่า
อ๋อผ่าหมกผ่าหมก
ผ่า
นะ ถือว่าสมบูรณ์
ครับ
พร้อมใช้งานเลยนะสภาพนี้ นะ เราเปิดราคาคันนี้อยู่ที่
ไหน
แพงไป 179,000 บาท
179,000 บาท
นะเอาแค่นี้พอ
ครับ
นะและคันสุดท้าย
ครับ
นะคันนี้เป็น รถฝากขาย
อ่ะ
รถฝากขาย
รถฝากขาย
อ่ะใครซื้อซื้อใครจะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะไม่ใช่รถเรา
รถฝากขาย
เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่นนท์
ครับ
อันนี้รถปี 2018
ปี 18 สีดำเทาของแต่งก็พื้นๆไม่มีอะไรมากมายหรอก นะ ไม่มีอะไรไม่ค่อยสวยอะคันนี้
ไม่ค่อยสวย
เฮ้ยจริงๆรถมันสวยจริงรถมันสวยแต่เราก็ไม่อยากได้ขายให้ไง
เป็นสีดำด้าน
เออมาขายเองมึงดิ
อ่ะ
นะบอกอาจารย์ต้อมไปหน่อยดิ
อ่ะบอกต้อมเมโตไอ้ต้อมล้อโต
ถ้าพี่ต้อมดูอยู่นะ
อ่ะ
ฝากคลิปนี้ไว้เลยแล้วกัน
ครับผม อยากจะบอกพี่ต้อมว่าตืดตืด
อ้าว อ่ะอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่นนท์
168ด้วย
ปี 2018
165,000
ไม่ 9,000 165,000นะ
ไม่ 9,000 165,000
165,000 บาท
เดิมสนิทยกเว้นกระจก
กระจกกันล้ม
มีกระจกมีกันล้มมี กันมะน้ำ นะนอกนั้นก็ครบเลย
ครบเลย
นะ 165,000 บาท
ครับ
ก็สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062-835-2742
วันนี้เราลาไปด้วย
บทเพลง
บทเพลง
เพลงให้เขาไปแล้ว
เพลงให้เขาไปแล้วเพลงให้เขาไปทำไมอ่ะ
อ้าวปึ๊บมึงร้องทีนี้มึงร้อง
อ่ะ
เติร์ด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 
นี่มึงจังหวะลำวงไม่ใช่ โอ้โห
ถ้าบางโพนี่โก้จริงๆ
ถ้าบางโพนี่ก็จริง